แล้วก็ทำมาหากินแล้วนะ
ผู้ใดบ่เป็นตะโยกได้ยามโยก
ร่วมญาติตากเขา กู้เขาบาดนี้ เอ้ยคนนี้ยังจังพี่น้องหลายแท้
ยามกินก็บอกคนเนี้ยยามพ่อร่วมยาก
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่น กู้เขาอยู่ไหนคือหลายแท้
ตาเขาเจ้าไหนตาเขาก็ติดต่อมาทางนี้ก็ว่าได้ที่ไหน
กู้เขากู้เขาร่วมญาติกู้เขาโอ้ยห่วย
น่ะน่ะน่ะคุณทำคลิปกับสิลมมื้อนี้
คนมัดปวดหัวเลยมัดบ่ทัน เบิ่งกันเด้อสิเหยียบเล็บกันเนา เบิ่งกันแน่เบิ่งกันแน่
ใช้สาตามใช้พ้นเครื่องคนใจเย็น
อู้เป็นตาอ่อนซ้อน เป็นตาอ่อนซ้อนขนาดเลยคนกูเขาจักมาแต่ไส ไปหาซื้อเขามาตากเด้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นคนจังไดจึงโพดแท้ ยามกู้จะเป็นหลายพูน เออ ผู้บ่ได้หายเขาเพราะอยากห้องอยากไห้เด้เบิ่งยืนถาแล้วงองแงงหลายคนอยู่เลย ขาหมูเป็นโตเด้พี่น้องหลายแฮง พูด
ไปแว่งนี่เด้อ
เอ้ย เบิ่งหมูหมดเป็นโตแต่ละขาบ เบิ่งพี่น้องบ้านเฮา จับกระสอบสอบเดียวสามคนเบิ่งแน่พี่น้อง ญาติกันจับผู้ยังว่าผู้บ่ได้จับนั่นเพราะอยากห้องอยากไห้ยังว่า พุ่นผู้นอนนี่ยังแต่สิลุกขึ้นมาได้พุ่น เป็นตาซ้อนมาบ่ได้เด้อแม่มาบ่ได้ ประธานใหญ่เพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นมาคุมงานในดันชี้เป็นผู้ชี้
ครับซื้อซื้อพ่อของพ่อ
เออ บ่ได้ลุกออกมาเพราะอยากห้องอยากไห้ได้ผู้นั่งอยู่ศาลา อ่อนซ้อนน้ำลูกหลานเพิ่นจะเป็นลาย โอ้ยอยากไปซื้อเขามาตากอีกเด้จักสองร้อยสอบ ยังจังหลายเถอะ
ประธาน
ประธานใหญ่ ให้เขาแล้วโอ้ยเบิ่งคนเนี่ย
ประธานเป็นผู้เสริมน้ำ
เบิ่งคนคนนั่งจนเต็มศาลา นี่ประธานใหญ่นี่ถ้าเสิร์ฟน้ำ โอ้เสิร์ฟน้ำได้นี่
แป๊บซี่ก็เจอไปมาถือในแป๊บซี่บอกโค้มีโค้
แต่ละงานนี่ต้องให้มีส่วนร่วมน้ำเขาล่ะนี่นี่ละงานเพิ่นไปบ่ได้หรอก
งานพันสิขาหมู
เออ เพราะว่าเพิ่นน่ะบ่ทันได้เกี่ยวนี่บ่ทันได้เกี่ยว งานสุดท้ายเพิ่นว่าเอาหมูมาฆ่าว่านี่งานสุดท้ายนี่
ประธานเพิ่นละ
ประธานใหญ่
เออ
นี่หมู่นี่มีแต่ลูกหลานเพิ่นนี่ลูกหลานลูกหลานหมดเลยนี่
เพิ่นลูกแก่
ลูกแอ้เพิ่นนี่
อ้าวนี่ลำโพงพระเจ้ามาเอาสิละลาย
นั่งเฝ้าเบิ่งที่ละมองเพิ่นกินดานี่ในบักหมี่บักหยังนี่
เบิ่งถ้วยบวงผลยานฝนตก
โพ้นโพ้นถ้วยบวงเพิ่นพุ่นเป็นหยัง <laughs> กาหอมมานอนพี่เลยได้นี่
กินคือแม่แน่นี่แม่แล้วพากิน
นั่น เอาเด้อเอาเด้อ อุ้ยฝนเนาะ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ฝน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 
โอ้ยไปตาเอาให้คอยอันซอย
พายุ
ให้คอยอันขึ้นให้นี่โกยคอยได้มันตาตีน่ะเอามาโบมเอา ตายเจ็บแล้วมันก็บ่หูเรื่องอีหยังเลย ตามเขา
คือบ่ให้เขาเผิม
อีหยังอ่ะ ฝ่าวแห้งฝ่าวแห้งเบิ่งแหน่
โอ้ยคอยพาพาพาเขาอยากจะเห็นคอย
เบิ่งแหน่ฝ่าวแห้งโอ้ยพุ่น แบกเองเลยได้พวกผู้หญิงพวกนี้เก่งของเขาเด้อ เบิ่งเบิ่งพุ่นเบิ่งเบิ่ง
เก่า
เก่งอีหลี สมเขาบ่ง้อผัวบ่ง้อผู้ชาย
ผู้ชายมาบ่ทันเนาะ
มาจังไดเอ่ยบาดนี้มาจังไดเอ่ยบาดนี้เนี่ย
นี่ข้างนี้ไปก่อน
นั่นนั่นนั่น
ก่อน
มามามาปูแยงไปปูแยง โอ้ย
เห็นว่ามากก็บ่ได้ว่ากินเขาน้ำหมูดอก
เบิ่งแน่มาจังไดเอ่ยพุ่น ไปเอาลงบาดนี้เจ้านั่น ไปเอาลง
อีลาดาวเขาสิขากันดาวอีลา
โอ้ยทีมงานนี่บ่พอนี่เด้อนี่
เอาท่าถอยด้วยนะบ้าง
แน่นอนเขาทีมงานนี่
แต่ว่า
โอ้ยสาธุ